ลักปักลำไยมันนี่ กินหมักลำไยเพื่อน เพื่อนแม่ อืม ยังไม่สุก อืมหวานครับ อือฮึ ต้นตำต้นตำ ทำจะกินเนี่ยท่าน วันนี้ ก็นี่พอ นี่ก็มา มาหลังบ้านเพื่อนแม่ มาเพื่อนแม่ก็ มีหมักลำไยเวียนหน่อย มีหมักลำไย เลาะ เพื่อนแม่นี่ เลาะเบิ่งสวนเพิ่นพาตัว เพิ่นไปใส่เบิดน้อแม่ ผักเน่า หมากแล้วก็กระปะโตหมากหุ่งกะ กำลังเป็นหมากเนาะ จักเพิ่นไปใส่แม่ก็ได้ คนมาเพื่อนเพิ่นก็ที่ประมาณนี้แหละอยากยังก็ล่วงกินล่วงกิน อยากหมักลำไยก็ล่วงกินหมักลำไยเนาะ อยากน้ำมันอย่างมันก่อน เพิ่นก็ ดินเพิ่นก็บ่ได้กว้างเนาะ ปลูกใจกูอันวันนี้แล้ว หมักขี้หูด เป็นหมักนาว ค่ะมี งานสวนของเพิ่นนี่ อืมหมักนาวก็สิเอาไว้ค่อย มาบ้านแม่อยากได้หยังค่อยก็เอา นี่หมักนาวหน่วยใดมันคัก มันคักมันใสค่อยก็เอาแล้วนี่ เอาหมักนาวก็เด้อ แม่เอ้ยเอาหมักนาวกันเด้อ มาเฮือนแม่อยากได้หยังก็เอาแบบนี้ล่ะ อยากกินแบบใดก็กินหมักลำไยก็ได้ อยากขึ้นไปนั่งกินอยู่ต้นก็ขึ้น ลำไยกะมันสุกกะซ้ำสิเอา นี่มันยังบ่สุกคัก บ่หลายข้อยก็เอาจักสี่หมากก่อน เอาผักนาวจักสี่หมากตัวใดมันสีสุกๆแน่ มันหมายบ่นี่ เพิ่นหมายไว้ว่ามันสุกว่ะ หมายก็เอา ก็หาเอา สวัสดีพี่น้องหวัดดี วันนี้ก็มาเฮือนนี่แม่ก็ อยากได้หยังก็เอา <laughs> อยากได้หมาก นาวก็เอา หมากลำไยมันยังบ่สุกก็ก็บ่เอาหลายเนาะ กินซีมเบิ่งคักกกแล้ว อื้อหือ